ทุกคนครับวันนี้พามาดูขิมของครูเต้ยนะครับตัวนี้เป็นขิมประจำตัวมาตั้งแต่ตอนม.4 นะครับเป็นขิมแบรนด์ดัง ในยุคนั้นอะแบรนด์ดังเลยแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ซื้อให้ตอนที่เล่นขิมได้ประมาณ3ปีละเป็น11หย่อง นี่ปลดระวางเขาไปเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยอยู่คู่กับผมมาแบบ25ปีอะอัดเสียงหรืออยู่บนเวทีจนมาทำแบรนด์ขิมตัวเองนี่แหละครับก็เลยปลดระวางเขาไปได้ประมาณ10ปีได้แล้วนะฮะ วันนี้นึก อยากจะทำให้เขาแบบกลับมามีโฉมใหม่นะฮะก็รักษาสภาพเอาไว้แล้วก็เป็นตำนานของตัวเองเนี่ย รื้อสีลอกสีออกมาแล้วเรามาดูกันโอ้เห็นความงามหรือเห็นอะไรที่เราไม่เคยเห็น บางคนบอกว่าโอ้แบรนด์นี้เนี่ย แข็งแรงจังเลยนี่แหละครับไม่แข็งแรงได้ไงครับ เขาต้องตอกสลัก นี่กลบ หัวน็อตนะครับ กลบหัวน็อต ทุกจุดเลยครับเขาทำเนี่ย มีสลักหมดเลยนะครับบนล่างเลย รอบตัวเลยครับจุดขาวๆเนี่ยนะครับ หัวน็อตหัวตะปูเล็กๆเนี่ยงั้น body ถึงแน่นเพราะว่าเขา ยึด อย่างแน่นหนา แต่ทำสีดำกลบไง มันก็เลยทำให้ไม่เห็นพวกหัวน็อตพวกนี้เลยนะครับทีนี้ ดูที่หน้าขิม ยุคนั้น ใช้ไม้ต่อกันถึง1ชิ้น2ชิ้น3ชิ้นครับ4ชิ้นและ5ชิ้นซึ่งตรงนี้เนี่ย โอเคมากๆเพราะหน้าขิมเป็นสีขาวเพราะงั้นจะไม่เห็นรอยต่อเลยแต่ปัญหาก็คือว่า พอมันนานเข้า มันจะเกิดรอยแตกที่บอกขิมหน้าแตกหน้าร้าวเนี่ยเกิดจากนี่แหละครับรอยต่อมันปริไง งั้นผมจริงๆผมไม่ซีเรียสเพราะผมรู้อยู่แล้วว่าเขาต่อมาอยู่แล้วแต่เนี่ยก็แอบตกใจนะเพราะว่า5ชิ้นเลยนะฮะของผมเนี่ย11หย่องเนี่ย จะเป็นแค่2ชิ้นคือชิ้นเล็กชิ้นบนกับ ข้างล่างเนี่ยเป็นแผ่นเต็ม7หย่องของผมจะเป็น แผ่นเดียวกันเลยเพื่อให้เนื้อเสียงมัน smooth แล้วลดปัญหาการหน้าแตกหน้าร้าวได้ดี ส่วนเนื้อไม้ครับ เกือบ30ปีแล้วเนาะนี่ครับ นี่คือเนื้อแท้ๆเลยแห้งแกกเลย คือแรกๆตอนที่เราซื้อเนี่ยมันก็ไม่แห้งแบบนี้หรอก แต่พอทิ้งไว้เนี่ย แหมรถมา มันแห้งสนิทเลยนะต้องแห้งแบบนี้เลยแห้งจนแบบเหมือนแบบมันร่อนแล้วนะฮะ คุณพ่อวางเลยฮะคุณพ่อแวบเอากับข้าวมาให้น่ารัก <laughs> ขอบคุณครับพ่อ อ่ะเดี๋ยวก็ถ่ายคลิปแป๊บหนึ่ง เนี่ยตัวนี้เหมือนที่บอกคุณพ่อซื้อให้ตอนม.4 นะฮะ นะม.4 นี่ ทุกคนน่าจะเคยเห็นไม้ที่แห้งแล้วอะ ตามแบบพื้นตามอะไรเนี่ยนี่คือแห้งแล้วงั้นเสียงจะดีมาก แต่เนี่ยเดี๋ยวเรามาทำสีทำอะไรอีกครั้งหนึ่งมาปะอุดอะไรแบบนี้นะครับมันก็จะเกิดความชื้นขึ้นไปอีกแต่เสียงก็จะกลับมาดีเหมือนเดิมครับ คาดว่าเป็นไม้สักแน่นอนดูจากลายแล้วนะฮะซึ่งตอนนั้นเขาบอกว่าไม้ชิงชันซึ่งไม่ใช่ว่ะ <laughs> พอเราดูแล้วเอ้ยมันไม้สักนี่หว่าอะไรเงี้ยเราลอกออกมาเราเห็นนะฮะ ก็ตัวนี้เดี๋ยวจะทำให้มันกลับมาเหมือนเดิมทุกอย่างแต่ว่า น่าจะลงสีเป็นแมกนีเซียมนะ เพื่อที่จะได้ กลบรอยแล้วก็ทำให้อยู่ได้อีกอย่างน้อยเนี่ย 10-15 ปีแบบสบายๆนะครับ แล้วก็โครงสร้างทุกอย่างก็ยังดีอยู่ ก็เดี๋ยวไว้มาติดตามกันว่าตัวนี้เสร็จแล้วจะออกมาเป็น อย่างไรครับ ขอบคุณนะครับ